อะไรก็ได้ครับที่แข็ง
อุ้ย
ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็นุ่มอ่ะต้องแบบแข็งอ่ะ
ถ้าตอนนี้มันไม่แข็ง หมายถึงน้ำแข็งต้องเพิ่งเอาไปแช่มันยังไม่แข็งใครคิดวะ
กู เริ่ม
Ice น้ำแข็ง
Bell กระดิ่งครับ
Table โต๊ะ
Chair เก้าอี้
Camera กล้อง
Phone ครับโทรศัพท์
Microphone ไมค์
ฟลอร์ครับพื้น
Metal เหล็ก
แอร์ครับแอร์เครื่องปรับอากาศ air conditioner
Glasses แว่นตา
Glass แก้ว
Concrete คอนกรีต
Power bank ครับที่ชาร์จสำรอง
Wood ไม้
พี่กล้องอยู่นี่พี่
ครับรู้แล้วครับ
อวัยวะก็ได้
อ๋อ tooth ฟัน
Bone กระดูก
Head ครับหัวผมว่าแข็งเหมือนกัน
Skull กะโหลก
Knee เข่า
Elbow ศอก
เป็นหัวเจอตีนไป
เลือกได้แล้วสาม
ฟุตตีนตีนฟุตเท้า
Ribcage ซี่โครง
สามสอง
ไปดิ ขอโทษทีผมหมดแล้วขอโทษทุกคนนะครับผมแพ้ไม่ได้เกมที่แพ้ไม่ได้ขอโทษ